ครับ สวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ
รู้รักภาษาไทย โดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา และกรมประชาสัมพันธ์
วันนี้เสนอคำว่า ลงยาราชาวดี คำว่าลงยาราชาวดีประกอบด้วยคำว่าลง ยา กับราชาวดี ลงในที่นี้หมายถึงบรรจุในร่องแคบๆ ยาหมายถึงน้ำยาเคมี ส่วนราชาวดีเขียนรอเรือสระอาชอช้างสระอาวอแหวนดอเด็กสระอี มาจากภาษาเปอร์เซียว่า ลาชวัดดี แปลว่าสีเหมือนพลอยสีฟ้าคราม คำว่าลงยาราชาวดี เป็นชื่อเรียกวิธีลงน้ำยาเคลือบทอง เงิน หรือโลหะอื่นให้เป็นสีต่างๆ เช่น แดง เขียว เหลือง แต่โดยมากมักเป็นสีฟ้าคราม อาจใช้ว่าถุงยาราชาวดีก็ได้ เช่น ปิ่นปักทองถุงยาราชาวดี พระแสงประดับพลอย ฝักและด้าม ลงยาราชาวดี
ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทย สอบถามได้ที่ www.orst.go.th
มีน้ำสองฝั่ง ชมอ่างเก็บน้ำธวัชชัย มีที่ให้คนออกกำลังกายด้วย
อันนี้ก็เป็นที่
โอ้ย สวยงาม
ไปเดินออกกำลังกาย อากาศบริสุทธิ์
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอตอนปฏิทิน ปฏิทินเป็นเครื่องช่วยนับวันและจัดระเบียบหน่วยเวลา หน่วยเหล่านี้โดยทั่วไปมาจากวงรอบทางดาราศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่เสมอในธรรมชาติ วันมาจากการหมุนของโลกรอบแกนใน 24 ชั่วโมง เดือนมาจากการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ไปรอบโลก สัปดาห์มาจากระยะเวลาการเว้าแหว่งของดวงจันทร์ ปีมาจากการเคลื่อนที่ของโลกไปรอบดวงอาทิตย์ การวัดเวลานานของรอบต่างๆ ดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่การจัดระเบียบให้มีระบบวัดเวลาเป็นเรื่องต้องใช้ความคิดกันมาทุกยุคทุกสมัย มีการแก้ไขปฏิทินกันหลายครั้ง เป็นเพราะรอบดาราศาสตร์ซึ่งใช้กำหนดวันเดือนปีไม่ได้จังหวะลงตัวนั่นเอง ติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube Line และ Instagram @สารานุกรมไทย และ www.saranukromthai.or.th
สำหรับช่วงที่ 2 ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์